กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Mega Vernver ปัญญาอ่อนแบบสุดๆนะครับวันนี้เรามากันที่ บริเวณท้องไร่ท้องนานะครับดูกันดีกว่าบรรยากาศนี่ คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับแล้วก็รายการเราเนี่ยมาถึงที่นี่เนี่ย เราก็ต้องมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์กันเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือวันนี้จะพาไป ทำระเบิดนั่นเองนะครับแต่ว่า ถ้าเราอยู่กลางท้องไร่ท้องนาแบบนี้แล้วเราจะทำระเบิดได้ยังไง นะฮะก่อนอื่นเราต้องหาวัตถุดิบก่อนเลยนะครับวัตถุดิบเนี่ย ที่หาได้ตอนนี้นะฮะนั่นก็คือ นี่ฮะเตรียมไว้แล้ว เม็ดแตกนั่นเองนะครับ ออกเสียงว่าเม็ดแตกนะครับอย่าออกเสียงเพี้ยนนะครับถ้าออกเสียงเพี้ยนแล้วยุ่งแน่นอนนะครับหรือชื่อที่เรียกกันเป็นทางการว่า เมล็ดต้อยติ่งนั่นเองนะฮะนี่คือวัตถุดิบที่ทำระเบิดกันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ทำระเบิดปรมาณูกันในวันนี้นะครับเป็นระเบิดปรมาณูตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะครับ นี่ก็คือ ขันน้ำหรือว่าภาชนะอะไรก็ได้หนึ่งใบนะครับใส่น้ำมาแล้วก็ เมล็ดต้อยติ่งนั่นเองนะครับ เราจะทำการทำระเบิดแล้วนะฮะโดยการรวบรวมเอาเมล็ดต้อยติ่งที่เก็บได้ทั้งหมดนี่นะฮะ ใส่ลงไปในน้ำนั่นเอง นี่นะครับ รวบรวมได้เรียบร้อยใส่ลงไปในน้ำเลยนะครับแล้วดูปรากฏการณ์ของมันนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหน่ากลัวมากอย่าเข้าใกล้เลยนะครับ โอ้โห ร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา น่าจะหมดแล้วล่ะนะครับ ทีนี้ เราได้ระเบิดปรมาณูเรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าสิ่งที่อยู่ในนี้เอาไปทำอะไรต่ออย่าเพิ่งทิ้งนะครับอย่าเพิ่งเททิ้ง เราสามารถ นำไป ท่องคาถากรวดน้ำให้กับญาติผู้ล่วงลับแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของเราได้นะครับ เมื่อสวดคาถากรวดน้ำเรียบร้อยเราก็จะเอาน้ำเนี่ยไปเทที่ใต้ต้นไม้นะครับ อุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยนะนอกจากจะบุญบารมีจะไปถึงญาติผู้ล่วงลับหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรแล้ว เรายังแพร่พันธุ์เมล็ดต้อยติ่งได้อีกด้วยครับอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเราได้เห็นกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับรายการ Mega Vernver ปัญญาอ่อนสุดๆได้เดี๋ยวติดตาม คลิปต่อไปนะครับว่าเราจะพาไปทำอะไรกันสวัสดีครับ